ดังๆ
ชื่อภัทรพลยศเรืองครับ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ปัญหา การเงินการทองไม่ค่อยดี
การงานไม่ดี
ครับ
เงินทองการงานติดขัดมีอะไรอีก
เงิน ครอบครัวก็เหมือนกันครับกับ
อะไรนะ
ครอบครัวก็
ไม่สามัคคีกัน
ไม่ค่อยสามัคคีกัน
เจอหน้าก็ไฟกันตลอด
ครับ
ทุก ทุกก็เลยล่ะทุกคนในบ้านพร้อมที่จะลุยกัน
ครับ
ครอบครัวมีปัญหาลูกดื้อใช่ไหม
ลูกก็
ลูกกับลูกก็ไม่ถูกกันอีก
ใช่ครับ
ลูกกับพ่อก็ไม่ถูกกันอีก
ใช่ครับ
พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยถูกกันอีก
ก็
คือไม่ถูกกันทุกฝ่าย
ก็ถูกอยู่ครับกับแม่ก็ถูกอยู่ก็มีบางบางครั้งที่มีทะเลาะกันครับผม
โอเค
แล้วก็
มีสมบัติอะไรก็ไม่เหลือเลย
ได้ขายเหมือนกันครับผมมีอะไรก็ได้ขาย
มีคนทยอยไปขาย
ครับ
ต้องสูญสิ้นสมบัติไป
ครับ
ไปทำอะไรมามั่ง มีแท้งหรือเปล่า
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีแท้งแล้วไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับการทำแท้ง
ก็อาจจะมีแนะนำบ้างครับอาจจะ
แนะนำบ้างกี่คน
มี อาจจะมีเผลอเลอแนะนำประมาณสองคนครับ
แนะนำไปสองคนเหรอ
ครับ
ที่จำได้เหรอ
ประมาณ ก็อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่า ก็ เข้าใจว่า แนะนำคนครับ
มีการแนะนำอะชัวร์อยู่แล้วแต่ไม่จำไม่ได้ว่ากี่คนใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรเราถึงเป็นผู้แนะนำเราเป็นเราเป็นหมอผู้ที่ปรึกษาเหรอ
ประมาณนั้นนะครับผม
เราอะนะเขาจะมาปรึกษาเรา
ครับ ครับ
เอาไงดีท่านหมอ
ครับแต่ก่อนผมเคยเป็นหมอเสนารักษ์เคยไปฉีดยากับชาวบ้านเนี่ยครับ
ไปฉีดเป็นหมอชาวบ้านเหรอ
ใช่ครับยาบำรุงยาแก้ปวดขายาอะไรพวกนี้ครับ
คือชาวบ้านบอกหมอมีท้องแล้วไม่ไหวแล้วเอาไงดี
ครับ อาจจะเผลอเลอไปแนะนำนะครับ
เอาออกเหอะถ้าไม่ไหวก็อย่าไปเลี้ยงเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นครับผม
แล้วหมอฉีดให้เขาด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ฉีดครับ
ให้เขาไปฉีดกันเอง
ครับ
แต่จำไม่ได้ว่ากี่คนแต่น่าจะมาก
ครับก็
ท่านเทวดา เนื่องจากเป็นผู้ให้คำแนะนำจึงมีชาวบ้าน ไปทำตามคำแนะนำของหมอไม่ทราบว่าจำนวนกี่คนดีกี่วิญญาณเด็กที่ต้องตายเพราะหมอ
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้แล เด็กนั่นหนอต้องตายเพราะเขาหนอ ข้าเห็นมากกว่าสามนั่นแหละพอ
โอ้
นี่แหละหนอท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล
อ๋อคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญไงพอคนนั้นทำสำเร็จก็ก็ไปแนะนำเพื่อนอีกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
บอกว่าหมอนี่แหละหมออะไรนะชื่ออะไรหมอ
ภัทรพลยศเรืองครับ
หมอเถอะหมอภัทรพลเขาเก่งนะเขาบอกให้ไปทำที่นั่นที่นี่เชื่อหมอเหอะ อันนี้ถ้าเผื่อว่าไปคุยกันเองหมอก็ต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะเริ่มต้นจากเราเลยแหละนะตอนนี้เห็นเด็กเป็นห้านั่นสิครานี่แหละนะท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
หมอเสร็จเลย พูดง่ายไฟเนี่ยจุดจากมือหมอมันจะลามไปที่ไหนหมอต้องรับผิดชอบใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะเราเอ๋ยเป็นคนเอ๋ยใช่ไหมหนอชี้ทางชี้โพงให้เขานั่นแหละพอเรานั่นหนอต้องชดใช้แหละท่านแล
หมอเอ๋ยคิดยังไงไปแนะนำให้เขาเอาลูกออกหรือรัฐบาลส่งเสริมให้เอาออก
ไม่ครับ
ตามที่เรียนมาถ้าเลี้ยงไม่ไหวเอาออกดีกว่า <laughs> อ่าตอนนั้นไม่มีความรู้ใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้ว่ากรรมมันจะตามใช่ไหม
ใช่ครับ
บัดนี้ครอบครัวก็เลยไม่มีความผาสุก
ครับ
อ้าวท่านเทวดา ห้าคนนี่หมอจะเคลียร์เปล่า
เคลียร์ครับ
หมอพร้อมที่จะส่งให้เด็กไปเกิดชดใช้ใช่ไหม
ครับ
ท่านเทวดาห้าคนเลยหมอยินดีชดใช้แล้ว
ยินดีชดใช้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้เด็กนั้นไปเกิดใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
รักษาศีลภาวนาได้ไหมเล่าค่ะ
สามสิบสามสิบหกสิบวัน
ได้ ได้ครับ
สำหรับสี่คน ห้าคน
ห้าคนท่านเอ๋ย
ห้าคนเป็นเท่าไหร่ หกสิบบวกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าวันหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วแหละนะเจ็ดสิบห้าวันนั่นแหละครับ
หมอเริ่มเมื่อไหร่
ก็ต้นเดือนหน้าเหมือนกันครับ
เริ่มเลยเหรอ
มาพร้อมกันครับสามีภรรยา
คู่ไหน
แม่เขาอะครับ
อ๋อนั่นเหรอ
ครับ
มิถุนาเหมือนกันเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ อันนั้นคดีของเขาส่วนตัวไม่เกี่ยว
ครับ
อันนี้ของหมอต่างหาก
ครับ
อ่าหมอ <laughs> ต้องให้อะไรเด็กบ้างเด็กต้องการอะไรชื่ออะไรบ้างท่านเทวดา
ชายและหญิงกันเล่าแล
หมอรู้ไหม
ไม่ไม่ทราบครับ
ครับหลวงตา ไม่ต้องไปถามหรอกไม่รู้ได้หรอกแล้วหนูมาบอกเอง
อ๋อนี่ จำหมอได้เปล่า
จำได้อย่าหักคอมันเลยนะ
จำชัดเลยเหรอ
ครับ
ไม่ลืมเหรอ
ไม่เดินหรอกหลวงตา
อ๋อไม่ไม่ไม่ไป
หลวงตาถ้าหลวงตาเกลียดใครเจ้าคนหลวงตาจะลืมได้เหรอ
อ๋อไม่ไปจัดการแม่เธออะ
จะเหลือเหรอหลวงตา
ฮะ
จะเหลือเหรอ
เหลือไม่เหลือใช่ไหม
ใช่ครับจัดการให้หมด
แล้วเขามาแนะนำหมอหมอเขาต้องเขาก็ต้องให้คำแนะนำดิ
หมอปิดปากไม่ได้เหรอ
หมอก็บอกว่าเลี้ยงไม่ไหวก็ไปเอาออกเถอะ
ใช่แล้วไปพูดทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าหนูถ้าถ้าหมอเป็นหนูอะแล้วหนูพูดอย่างนี้หมอจะพอใจไหมอ่ะ
หมอพร้อมตายหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ต้องมาคุยกันนะหลวงตาเนาะ
สรุปแล้วชีวิตใครก็รักใช่ไหม
ใช่
อย่าไปฆ่าเขาใช่ไหม
หลวงตา หมามันรักตัวมันไหมมันก็ไม่อยากตายนะ
ใช
แมวมันรั่กตัวมันไหมอ่ะมันก็ไม่อยากตายนะหลวงตา
ไม่มีใครอยากตาย
ใช่ยุงมันก็ไม่อยากตายนะหลวงตา
อ่าเอาเป็นว่า
แล้วนี่หนูเป็นคนนะหลวงตา
อย่าไปยุ่งกับกะ
หลวงตาต้องให้ความยุติธรรมนะ
นี่ไงอ๋อใช้แล้วไง
ครับ
อย่าไปยุ่งกับการเสียชีวิตของคนอื่นเขาเออใช่
ใช่ มันจะเป็นจะตายก็เรื่องของมันใช่ไหมหลวงตา
เอ่อตัดสินใจเองไม่รู้
เออเรื่องของพวกมึงแล้วแต่กูกูไม่เกี่ยวกับพวกมึง
เออ เอออันนี้หมอไง
มันจะเป็นจะตายเรื่องของมึง
หมอเขาเป็นผู้รอบรู้ไง
ก็หมอไงหมอมันถึงต้องตายด้วยอย่างนี้ไงหลวงตา
<laughs> หมอจะตายก่อน
ใช่มันจะตายห่าอืมอืม
<laughs> โกรธเหรอ
ก็หลวงตา
ห้าคนนี่ลุมหมออยู่เปล่า
รวมหลวงตารวมมันหมดแต่ยังมันอืม
เหรอ เล่นงานทุกคนในบ้าน
ครับ
อ๋อตีล้อมวง
ครับ
ตีทุกคน
ครับ
ไม่ให้สามัคคีกัน
ใช่
ให้แตกแยกกันให้ได้
เอาไปสุมมันทั้งวันเนี่ย
ไฟสุม
ครับ
<laughs> เรื่องดีๆให้เฉย
ครับ
เรื่องเรื่องเลวร้ายให้รุ่งเรือง
ครับ
อ๋อนี่คือนโยบายหลักของเด็กทั้งหลาย
ใช่เพราะเราถูกทำร้ายหลวงตา
อ๋อเราต้องเรียกสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าหมอ บัดนี้เด็กทั้งห้าคนมาพูดความจริงแล้วหมอ ก็ต้องชดใช้ให้เขาเจ็ดสิบห้าวันมิถุนายนเด็กชื่ออะไรบ้าง
นานเกินไปไหมอะหลวงตา
ฮะ
นานเกินไปไหมอะ
นานเกินไปไหมถามเขาสิ มีโอกาสจะมาเร็วกว่านี้หน่อยไหม
ก็ พร้อมกันเหรอครับพร้อมกันครับ
ชักช้าเยอะเรือนเดี๋ยวก็ไม่มาเองนะหลวงตา
พร้อมกันครับพร้อมกันครับ
พร้อมกัน
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมกันเขามาได้มิถุนายนก็ตามนี้รอ
แล้วถ้าสัญญามันฉีกออกไปล่ะหลวงตา
อะไรนะ
ถ้าสัญญามันฉีกออกไป
ตัวใครตัวมัน
โอเคหลวงตาเตรียมพร้อม
หมอก็หลบให้ดีแล้วกัน
ได้เตรียมพร้อม
อันนี้เขามาแล้วเขาไม่เบี้ยวหรอก มันอันตราย
ไม่ใจไม่ได้หรอหลวงตา
เล่นกับของที่มองไม่เห็น
อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะหนูไม่เชื่อเด็ดขาดแล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเราก็เชื่ออะไรไม่ได้หลวงตา
อ่ายืนยันไปเลย
ยืนยันครับ
ยืนยันครับหมอเขามีสัจจะ ตอนนั้น
ลองดูถ้าขาดไปวันหนึ่งก็เตรียมตัวให้ดีเถอะหมอ
ไม่ครบก็ไม่ได้
ใช่
อ่ามิถุนายนต้นเดือนจะมาจัดการให้เลิก
ชัดเจนวันไหมหลวงตา
อะไรนะ
ชัดเจนวันไหมอะต้นเดือนต้นเดือนไม่รู้ต้นเดือนวันไหนอะ
ต้นเดือนต้องไม่เกินวันที่เจ็ด
มันไม่ต้นแล้วมันจะไปไปกลางๆแล้วนะ
ไม่เดือนหนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ช่วง
สี่ช่วง
ช่วงต้นก็หนึ่งถึงเจ็ด
หนึ่งถึงเจ็ด
ช่วงเกือบจะกลางก็เจ็ดถึงสิบสี่
นี่กลาง
กลางกลางปลายก็
กลางปลาย
สิบห้าถึงอะไรวะสิบห้าถึงยี่ยี่สิบสามอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ช่วงปลายก็คือ ยี่สิบสี่ไปถึงสามสิบ
หลวงตาทำไมทำหลายช่วงหลายแนวจังเลยอ่ะ
อ่าเขาก็เขาไปเตรียมยังไงไม่อยากจะให้พลาด
เหรอ
มาก็ดีแล้ว มารับหลักการก่อน
ครับ
แล้วก็ไปเตรียมตัวจัด
ไม่ใช่เตรียมตัวไปทำอย่างอื่นนะหลวงตา
เรื่อง มันต้องไปทำอย่างอื่นก่อนให้เรียบร้อยมันถึงจะมาทำเรื่องนี้
อย่างอื่นก็ไม่มาอย่างนี้ไงไปทำอย่างอื่นเพื่อจะให้เป็นอย่างอื่นไงหลวงตาไม่ได้เป็นแนวทางแบบนี้ไงหลวงตา
อ่าฟังไว้นะ ไม่เกินวันที่เจ็ดนะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดครับ
ตามนี้นะ ใช้เปล่าต้นเดือน มาด้วยกันนะเปล่า
มาด้วยกันครับ
ไม่เกินวันที่เจ็ดมิถุนาเปล่าอ่าไม่เกินพยักหน้าแล้ว ถ้าดีทุกอย่างพร้อมมาก่อนเลย
ครับ
ตามนี้อ่าชื่ออะไร
คราวนี้ผีเขาไม่โดนหลอกนะหลวงตา
หลอกผีอะดี
อืมหลวงตา
อ่าไม่ต้อง มีดู
ผีโดนหลอกมันไม่ดีนะแต่ผีหลอกคนนะได้นะคนนะผีอ่ะ
คนมันชอบหลอกผีอยู่แล้ว
อืม
อ่าเงี้ย ชื่ออะไรบอกมา
เชื่อนะครับหลวงตา
ใช่แล้ว
หนึ่งถึงห้าก็ได้ครับ
หนึ่งถึงห้ากรวดน้ำให้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้า
ครับ
ตามนี้
ครับ
ตามด้วย กินข้าว
หลวงตามีผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนนะครับหลวงตา
สามชายสองหญิง
ครับ
กินข้าวเปล่า
กินครับ
กินอะไร
กินทุกอย่างค่ะหลวงตาไม่เรื่องมากหรอกกินได้ทุกอย่าง
จัดทุกอย่างให้มากมายหน่อยแล้วกันไหวไม่ไหวหมอ
ไหวครับ
หมอคงไหวแล้วเสร็จเลยไง
ครับ
เรียบร้อยเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่หลวงตา
ใส่อะไร
แต่ชุดเด็กผู้ชายชุดเด็กผู้หญิงก็ได้ครับ
อ่าเด็กชายสามชุดหญิงสองชุดห้าถึงเจ็ดขวบ
ครับ ครับ
ปล่อยสัตว์ไหม
ไปครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ไปหอยขมสามโล กบสามตัว ปลาไหลห้าตัวพอแล้วครับหลวงตา
สามขม สามกบห้าไหล
ครับ
โอเคสังฆทาน
สังฆทานห้าชุดเลยนะหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไหม
ไหวครับ
ไหวไหมหมอ
ไหวครับ
เออไหว หมอเขาจริงใจนะแต่ตอนนั้นเขามีข้อมูลผิดเพี้ยนไปหน่อยหนึ่ง
อืม
หมอมีความดีแต่ไม่ใช่เป็นหมอได้ไง
ความดีแต่ความชั่วก็มีไงหลวงตา
ไม่เขาก็แนะนำกันมากระทรวงเขาบอกว่าให้ไปบอกเลี้ยงลูกไม่ไหวให้ไปเอาออกเสีย
นี่ไงก็คือสั่งฆ่าไง หลวงตาดูฟังความพูดดีๆนี่แล้วเอาออกก็คือฆ่าไงหลวงตา
ก่อนนะ เข้าใจเขาก็ต้อง
แล้วหมอมีคุณธรรมจริงๆหมอต้องพูดตรงนั้นทำไมอ่ะ
ไม่หมอมันไปรับเรื่องมาจากกระทรวง
หมอไม่มีปัญญาหมอโง่ไง
ไม่เดี๋ยวกลัวโดนปลด
ไม่บอกหรอกเราไม่พูดก็ได้เขาไม่ได้เอาจับไปพูดที่ไหนอ่ะ
อ่าจำไว้นะหมอทั้งหลายกระทรวงสั่งมาก็อย่าไปเชื่อมันเพราะว่ามันไม่ได้มาร่วมรับผิดชอบกับเรา
หนูอีกคนนึงอ่ะไม่เป็นหมอเด็ดขาดเลย
เหรอ
แต่พอพลาดไปพูดอย่างเงี้ย
เป็นได้แต่ว่าต้องมีเขาเรียกอะไร
ไม่เอาดีกว่าหลวงตา
ต้องมีความเป็นตัวตรงเองเหตุผลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ไม่พูดก็ได้เนี่ยเออเออแล้วแต่พวกมึงแล้วกันแต่เป็นไม่ได้
เอาพูดง่ายหมอหมอต้องมีศีลธรรมอ่ะ
ใช่
ห้ามผิดศีล
ใช่ครับ
ห้ามไปฆ่า
ใช่
แม้แต่มดก็ไม่อย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่
อ่าโอเค เรียบร้อยไปได้สังฆทานห้าชุด
ครับ
บายบาย
ครับหลวงตา
อย่าให้แตกแยกกันมากนัก
ไม่รับประกันขึ้นอยู่ที่หมอพฤติกรรมหมอแล้วกัน
หมอดูพูดกัน หมอเขาก็ต้องซึ้งแล้วตอนนี้โอ้ เวรกรรมมีจริงเหรือวะไม่งั้นไม่
ไม่รู้อ่ะเชื่อไม่เชื่อมาไม่มาก็รอดูแล้วกัน
อ่าเขาเชื่ออยู่แล้วถึงมาไง
อืม
อย่ามองโลกในแง่ร้าย
เต็มร้อยหรอกหลวงตาเชื่อตอนเนี้ยคอยหลังก็ไม่เต็มร้อยหรอก
มาแน่นอนครับเผลอๆจะมาอยู่ยาวๆด้วยครับ มาอยู่ครับ
มาหมอไม่ใช่หมาหมอมาแล้ว
หลวงพ่อยาวๆด้วยครับ
อะไรนะหมอหมาหมาหมอ
ไม่ใช่หมอเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วมาแน่นอน
แน่นอนนะเราจะคอยดู
ทำจริงจัง
ถ้าหมอมาแน่นอนนะชีวิตหมอก็ดีขึ้นแน่นอนเหมือนกันแหละ
อ่าลูกเต้าจะได้ดีขึ้นครอบครัวจะสามัคคีกันสมองจะปลอดโปร่ง
ครับสาธุครับสาธุ
ครับ
มีไฟในเรื่องของ อะไรเรื่องของความรับผิดชอบ
ครับ
ไม่งั้นหมดไฟ
ขึ้นอยู่พฤติกรรมหมอแหละ
อ่าอ่าหมอ
จะดีจะชั่ว
ตามนี้
จะไม่สำเร็จหรือสำเร็จอยู่ที่พฤติกรรมหมอเท่านั้น
เออเขาเป็นหมอเขาต้องมีจรรยาบรรณอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ต้องตั้งใจปฏิบัติ
ครับ
เขาเรียนรู้แล้วเขาก็ไม่อยากจะไปสร้างเวรสร้างกรรมอีก
ครับ
ไปได้เลยหนึ่งถึงห้า
ครับ
บ๊ายบาย
เสียดายนานไปหน่อยนะหลวงตา
อะไรนะ
เสียดายมันนานไปหน่อยถ้ามันเร็วมันจะได้บุญเลยนะหลวงตา
รีบรีบ
ครับรีบๆครับเผลอๆจะมาก่อนครับ
ถ้ามีอะไรเร็วกว่านั้นรีบมาเลย
ครับผม
ครับ
หมออย่านัดคนไข้ยาวเกินไป
ครับ
คนไข้จะตายซะก่อน
ครับ
<laughs> ตามนี้ ไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอดูนะจะชักช้าเลยเวลาเนาะหลวงตาเนาะ
เออเออเออ
ลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตาครั
บายบายโชคดี
บ